มิตซูบิชิ เดลิก้า 2026 กำลังสร้างความสนใจทั้งในกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบรถและผู้ขับขี่ประจำวัน โดยรวมความสามารถในการลุยแบบสมบุกสมบันเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้รถมีความหลากหลายทั้งสำหรับการเดินทางในเมืองและการผจญภัยนอกถนน รุ่นล่าสุดนี้ของเดลิก้ามีการอัปเดตครั้งสำคัญในด้านการออกแบบ ประสิทธิภาพและความสะดวกสบายในขณะที่ยังคงรักษาชื่อเสียงเรื่องความน่าเชื่อถือและความใช้งานง่ายเอาไว้ การออกแบบภายนอกมีไฟหน้าที่เพรียวบาง กระจังหน้าที่โดดเด่นและมีสไตล์ ทำให้รถดูมีอำนาจบนท้องถนนเส้นร่างโดยรวมยังคงสไตล์กล่องและใช้งานได้เหมือนเดิม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเดลิก้าแต่มีเส้นสายที่เรียบเนียนและโค้งมนมากขึ้นเพื่อตอบสนองรสนิยมร่วมสมัย ความสูงใต้ท้องรถที่มากขึ้นและซุ้มล้อที่ออกแบบใหม่บ่งบอกถึงความพร้อมลุยนอกถนน ขณะเดียวกันการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเชื้อเพลิงและความมั่นคงขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูงเดลิก้า 2026 มีให้เลือกหลายสีทำให้ผู้ซื้อสามารถเลือกสไตล์ที่สะท้อนบุคลิกของตน ตั้งแต่โทนสีคลาสสิกที่เรียบง่ายไปจนถึงสีสันสดใสที่แสดงถึงความผจญภัย ภายในห้องโดยสารเน้นความสะดวกสบายและการใช้งาน มีพื้นที่วางขาและศีรษะที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารทุกคน พร้อมด้วยการจัดวางที่นั่งที่ปรับเปลี่ยนได้เพื่อรองรับสัมภาระหรือเพิ่มพื้นที่สำหรับผู้โดยสาร วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ทั่วห้องโดยสาร สร้างความสมดุลระหว่างความทนทานและความทันสมัย แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงขนาดใหญ่ที่รวมฟังก์ชันนำทาง ความบันเทิงและข้อมูลรถยนต์เข้าด้วยกันอย่างราบรื่น การเชื่อมต่อมีทั้งการเชื่อมสมาร์ทโฟนบลูทูธพอร์ต USB และระบบเสียงคุณภาพสูงที่เพิ่มประสบการณ์ในห้องโดยสาร ระบบควบคุมอากาศมีการปรับปรุงมีโหมดหลายโซน เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนสะดวกสบายในระหว่างการเดินทางไกลหรือสภาพอากาศสุดขั้ว การจัดวางสำหรับผู้ขับขี่ทำให้ควบคุมสิ่งสำคัญได้ง่าย และการมีช่องเก็บของหอลายจุดทำให้การเดินทางไกลสะดวกยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยยังคงเป็นจุดแข็งของ Mitsubishi โดย Delica 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามสภาพถนน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจสอบมุมอับ และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งไม่เพียงสร้างความอุ่นใจแต่ยังช่วยให้รถควบคุมง่ายในทุกสภาพการขับขี่ ใต้ฝากระโปรงเดลิก้า 2026 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบสนองความต้องการต่างๆ มีรุ่นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับเศรษฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อม และเครื่องยนต์เบนซินที่ทรงพลังสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะและความสามารถในการลากจูง ระบบเกียร์ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการขับขี่ในเมืองและนอกถนน ด้วยการเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและการควบคุมที่ตอบสนอง ระบบช่วงล่างได้รับการอัปเกรดเพื่อรองรับเส้นทางขรุขระอย่างสบาย ให้ความมั่นคงและควบคุมง่ายแม้บนพื้นผิวไม่เรียบ รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะและความมั่นใจ ทำให้เดลิก้าเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยนอกถนนที่ต้องการรถที่เชื่อถือได้ ประสิทธิภาพเชื้อเพลิงดียิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า และมาตรฐานการปล่อยมลพิษเป็นไปตามข้อกำหนดสิ่งแวดล้อมล่าสุด แสดงถึงความมุ่งมั่นของมิตซูบิชิต่อการขับขี่ที่ยั่งยืน หนึ่งในจุดเด่นของเดลิก้า 2026 คือความหลากหลายขององค์การใช้งานเบาะหลังสามารถพับราบเพื่อสร้างพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง รองรับตั้งแต่ชุดแคมป์ไปจนถึงอุปกรณ์กีฬา ราวหลังคาเสริมเป็นออปชันเพื่อเพิ่มความจุ และการจัดวางภายในแบบ modular ช่วยให้เจ้าของปรับแต่งรถให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ ฟีเจอร์ความสะดวกสบายและสะดวกสบายเพิ่มเติม เช่นระบบเปิดประตูแบบไม่ใช้กุญแจปุ่มสตาร์ท เครื่องปรับอากาศแบบพาโนรามา และเบาะปรับไฟฟ้าระบบไฟส่องสว่างรวมถึงไฟหน้าและไฟท้ายเลดช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัย ขณะเดียวกันยังเสริมความทันสมัยให้กับรูปลักษณ์ของรถ การผสานเทคโนโลยีในเดลิก้า 2026 ไม่ได้จำกัดเพียงความบันเทิงและความปลอดภัยมิตซูบิชิยังรวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ เช่นเซ็นเซอร์จอดรถกล้องมองหลังและระบบช่วยจอดอัตโนมัติในรุ่นสูง ช่วยลดความกังวลในการขับขี่รถขนาดใหญ่ในพื้นที่จำกัดในเมือง พร้อมสร้างความปลอดภัยสูงสุดให้ผู้โดยสารและคนเดินถนน ระบบนำทางอัปเดตด้วยข้อมูลจราจรเรียลไทม์ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกเส้นทางที่เหมาะสมและหลีกเลี่ยงความล่าช้าสำหรับการผจญภัยนอกถนนฟีเจอร์ เช่นการควบคุมลงเขาการควบคุมแรงยึดเกาะและโหมดตอบสนองสภาพภูมิประเทศ ช่วยเพิ่มความมั่นใจและควบคุมได้แม้ในสภาพที่ท้าทาย ในด้านราคาเดลิก้า 2026 ถูกวางตำแหน่งอย่างแข่งขันในเซกเมนต์ของตน โดยเสนอความคุ้มค่าสำหรับผู้ซื้อที่ต้องการผสมผสานความทนทาน เทคโนโลยีและการออกแบบทันสมัยเหมาะกับกลุ่มผู้บริโภคหลากหลาย ตั้งแต่ครอบครัวที่ต้องการรถกว้างขวางและเชื่อถือได้ ไปจนถึงผู้ที่ชื่นชอบการลุยนอกถนนโดยไม่ละทิ้งความสะดวกสบาย รีวิวเบื้องต้นชี้ถึงประสบการณ์การขับขี่ที่ราบรื่น ภายในที่ปรับปรุงแล้วและฟีเจอร์ใช้งานง่ายเป็นจุดแข็ง ในขณะที่เดลิก้ายังคงต่อยอดมรดกด้านความน่าเชื่อถือและความพึงพอใจในการเป็นเจ้าของระยะยาว โดยรวมแล้ว Mitsubishi Delica 2026 เป็นรถที่ผสมผสานความดั้งเดิมกับนวัตกรรมได้อย่างลงตัว การออกแบบทันสมัยภายในอเนกประสงค์เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่แข็งแกร่งทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาด crossover และ SUV ไม่ว่าจะใช้ในการเดินทางประจำวัน การเดินทางของครอบครัวหรือการผจญภัยเดลิก้ามอบประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบาย ปลอดภัยและสนุกสนานสำหรับผู้ที่ชื่นชมวิศวกรรมยานยนต์ญี่ปุ่น และต้องการรถที่มีทั้งสไตล์และคุณภาพมิตซูบิชิได้มุ่งมั่นสร้างรถที่ตอบสนองความต้องการหลากหลายของลูกค้า ในขณะเดียวกันยังคงรักษามรดกของเดลิก้าในด้านความน่าเชื่อถือและการใช้งานง่าย เพื่ออัปเดตข่าวสารรีวิวรายละเอียดและฟีเจอร์ของ Mitsubishi Delica 2026 และรถยนต์อื่น ๆ อย่างต่อเนื่องอย่าลืมสมัครสมาชิก JDMAutos เพื่อรับเนื้อหาเกี่ยวกับการเปิดตัวใหม่ การวิเคราะห์เชิงลึกของสมรรถนะ การออกแบบและเทคโนโลยี การสมัครสมาชิกจะช่วยให้คุณไม่พลาดข้อมูลและข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ที่